อย่าฝากความสุขไว้ที่ใคร เคยไหมคะ เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อย เหงา หรือหมดแรง เราก็มักจะเผลอรออะไรบางอย่างหรือใครบางคน รอให้เขาทำให้เรายิ้มอีกครั้ง รอคำพูดดีๆที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีค่า หรือบางครั้งเราก็รอให้ชีวิตมันดีขึ้นก่อน จึงจะยอมรู้สึกดี เราบอกตัวเองว่าถ้าฉันมีคนรัก ฉันคงมีความสุข ถ้าฉันประสบความสำเร็จ ฉันก็คงพอใจในตัวเอง หรือถ้าฉันมีเงินมากกว่านี้ ฉันก็คงไม่ต้องเครียดแบบนี้ แต่ความจริงแล้ว ความสุขไม่เคยอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเลย มันไม่เคยอยู่ในมือของใคร ไม่เคยอยู่ในสิ่งของใด แต่มันอยู่ในใจของเราตลอดเวลานะคะ เพียงแค่บางครั้ง เราก็เผลอลืมมองมันเท่านั้นเอง เราฝากความสุขไว้กับคนอื่น จนวันหนึ่งเมื่อเขาเดินจากไป เราก็รู้สึกเหมือนความสุขมันหายไปด้วย เราฝากความสุขไว้กับความสำเร็จ จนเมื่อเราล้มเหลว เราก็รู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าอีกต่อไป และในยุคนี้นะคะ ที่โลกหมุนเร็วเหลือเกิน เราก็จะมักเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่น เห็นรอยยิ้ม เราก็อยากยิ้มแบบนั้น เห็นใครดูสำเร็จ เราก็อยากมีชีวิตแบบเขา จนลืมไปว่าความสุขของเราอาจไม่ได้เหมือนของใครนะคะ ลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้ดูสิคะว่าเราฝากความสุขไว้ที่ใครหรือเปล่า ฝากไว้กับคนที่เรารัก ฝากไว้กับยอดไลค์ในโซเชียล ฝากไว้กับงานที่เราทุ่มเทสุดหัวใจ หรือฝากไว้กับความฝันที่ยังไม่เป็นจริง ถ้าใช่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะวันนี้เราก็จะค่อยๆทวงความสุขนั้นคืนกลับมา ในการเรียนรู้ว่าเราสามารถอยู่กับตัวเองได้โดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็ม บางทีนะคะ ความสุขไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ มันแค่รอให้เรากลับมาอยู่กับมันอีกครั้ง อยู่กับความเรียบง่าย อยู่กับใจที่ยอมรับ อยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน อย่าฝากความสุขไว้กับคนอื่น ในความรักเรามักบอกตัวเองว่าเขาคือความสุขของฉัน เรายกหัวใจความหวังและรอยยิ้มไปฝากไว้ในมือของใครอีกคน เรารอเขาทักก่อนเพื่อจะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า เรารอเขากลับมาเพื่อจะรู้สึกมีความสุขอีกครั้ง แต่เมื่อคนนั้นทำร้ายความเชื่อใจของเรา เรากลับยอมอยู่ ยอมรอและยอมเจ็บช้ำ เพราะเรากลัวว่าถ้าไม่มีเขา เราก็จะไม่มีความสุขอีก เมย์เป็นผู้หญิงธรรมดาที่รักแฟนมาก รักจนยอมทุกอย่าง ยอมลดตัวเอง ยอมเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อให้เขาอยู่ต่อ แม้จะรู้ว่าเขาเคยนอกใจ เมย์ก็ให้อภัยครั้งแล้วครั้งเล่า เธอบอกกับตัวเองว่าเขาคือรักแท้ของฉัน เขาคือความสุขของชีวิตฉัน แต่สิ่งที่เธอได้กลับมาคือความเงียบ ความเย็นชา และคำโกหกซ้ำๆ จนวันหนึ่งเมย์เห็นข้อความในโทรศัพท์ของเขา เป็นข้อความจากผู้หญิงอีกคนที่เขาแอบคุย เธอยืนนิ่ง มือสั่น ใจเต้นแรง ความรู้สึกที่เหมือนโลกทั้งใบพังลงมาในวินาทีนั้น คืนนั้นเธอร้องไห้ทั้งคืน และเพื่อนสนิทของเธอก็พูดกับเธอเบาๆว่า เมย์ เธอไม่ได้เสียเขาไปหรอก แต่เธอกำลังเสียตัวเองให้กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าอยู่ทุกวัน คำพูดนั้นทำให้เมย์นิ่งเงียบไป และเริ่มคิดว่าเธอเหนื่อยมานานแค่ไหนแล้ว หลังจากนั้นเธอก็ตัดสินใจย้ายออกจากห้องที่เคยอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่เพราะเธอหมดรักนะคะ แต่เพราะเธออยากกลับมารักตัวเองให้มากกว่า วันแรกที่ไม่มีเขาอยู่ เมย์ก็รู้สึกเหมือนโลกว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น เธอก็เริ่มได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง เสียงที่เธอเคยเงียบเพื่อฟังเขามาตลอด หลายเดือนผ่านไป เมย์ไปนั่งร้านกาแฟเดิมที่เคยมาด้วยกัน แต่คราวนี้เธอนั่งอยู่คนเดียว เธอยิ้มเบาๆแล้วก็พูดกับตัวเองว่า ฉันยังอยู่ ฉันยังยิ้มได้ และฉันก็ยังมีความสุขได้ แม้ไม่มีเขาอยู่ตรงนี้แล้ว นั่นล่ะค่ะ เป็นวันที่เธอรู้ว่าความสุขของเธอไม่เคยอยู่ในมือของใครเลย ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ วิธีเยียวยาใจเมื่อความรักทำให้เราเจ็บ อย่าพยายามซ่อมคนที่ไม่อยากเปลี่ยนนะคะ การให้อภัยไม่ผิด แต่การกลับไปเจ็บซ้ำคือการทำร้ายตัวเอง ยอมรับความจริงด้วยความเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ความโกรธ บางครั้งสิ่งที่เจ็บที่สุดคือบทเรียนที่สอนให้เรารักตัวเองมากขึ้น คืนอำนาจให้กับหัวใจของตัวเองนะคะ ความสุขไม่ควรขึ้นอยู่กับใครคนหนึ่ง เพราะเมื่อเขาเปลี่ยนเราก็ไม่จำเป็นต้องพังตาม พระพุทธเจ้าตรัสว่าสิ่งที่เรายึดไว้แน่นเกินไปคือสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ที่สุด เรายึดในความรัก ยึดในคำว่าเขาคือของเรา แต่ลืมไปว่าไม่มีใครเป็นของใครนะคะ แม้ใจของคนที่รักเราที่สุดก็ไม่อยู่ในอำนาจของเราเลย การปล่อยวางในความรักไม่ใช่การหมดรักนะคะ แต่คือการยอมรับว่าบางคนไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ข้างเรา และเราก็ยังมีสิทธิ์มีความสุขได้แม้ไม่มีเขาอยู่ตรงนั้น ความสุขที่แท้จริงคือการได้อยู่กับตัวเองอย่างไม่ต้องรอให้ใครกลับมา สุดท้ายแล้วเราไม่จำเป็นต้องรอคนที่ทำให้เจ็บ เพื่อจะได้รู้สึกว่าชีวิตยังมีความหมาย เพราะความสุขไม่ใช่รางวัลที่ใครมอบให้ แต่มันคือสิ่งที่เราสร้างให้ตัวเองในวันที่เราเลือกเดินออกจากสิ่งที่ทำร้ายใจของเรา อย่าฝากหัวใจไว้กับคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ เพราะถ้าวันหนึ่งเขาหายไป เราจะไม่เหลือหัวใจไว้ให้กับตัวเองเลย และคืนนี้ถ้าคุณกำลังร้องไห้เพราะใครสักคนนะคะ ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้แพ้ในความรักนะคะ แค่คุณเริ่มกลับมารักตัวเองอีกครั้งก็พอ อย่าฝากความสุขไว้กับความสำเร็จ ในยุคที่ทุกอย่างหมุนเร็ว เราเติบโตมากับประโยคที่ว่าต้องประสบความสำเร็จให้ได้ เราทำงานหนักวิ่งตามเป้าหมาย วัดค่าของตัวเองจากสิ่งที่เราทำได้ จนบางครั้งก็ลืมถามตัวเองว่าสิ่งที่ฉันทำอยู่มันทำให้ฉันมีความสุขไหม เรามักบอกตัวเองว่าเมื่อฉันสำเร็จฉันก็จะพัก แต่พอถึงวันนั้นจริงๆ เรากลับยังไม่หยุด เพราะเราพบว่าความสำเร็จไม่เคยทำให้ใจอิ่มเต็มได้จริงๆ มันเพียงทำให้เรารู้ว่าเรายังต้องทำมากกว่านี้อีกหน่อยเพื่อที่จะมีความสุข แต่ในความพยายามทั้งหมดนั้นนะคะ เรากลับลืมคนสำคัญที่สุดไปเลย นั่นก็คือลืมใจของตัวเอง การเป็นผู้หญิงที่ขยันมาก เธอเป็นหัวหน้าทีมในบริษัทใหญ่ ทำงานแทบทุกวัน กลับบ้านก็ยังเปิดคอมทำต่อ เพราะอยากให้ทุกอย่างสมบูรณ์ที่สุด และทุกครั้งที่มีคนชมเธอว่าเก่งจังเลยนะ เธอจะยิ้มออกมาด้วยความภูมิใจ เพราะนั่นคือคำที่ทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นมีคุณค่า แต่ลึกๆแล้ว เธอก็กลับเหนื่อย เหนื่อยที่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา และวันหนึ่งหลังจากที่เธอได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่ เธอกลับต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะร่างกายรับไม่ไหว คุณหมอพูดกับเธออย่างใจเย็นว่า คุณเก่งมากนะครับ แต่หัวใจของคุณไม่ได้พักมานานมากแล้ว และคืนนั้นการนั่งอยู่บนเตียงในห้องพักผู้ป่วย เปิดโทรศัพท์ดูข้อความแสดงความยินดีมากมาย แต่เธอกลับรู้สึกว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่คนที่เธออยากให้โทรมา ไม่มีเวลาแม้จะยิ้มให้กับความสำเร็จของตัวเอง น้ำตาเธอไหลออกมาเบาๆ ก่อนจะพูดกับเพื่อนร่วมงานที่มาเยี่ยมว่า เราวิ่งตามคำว่าความสำเร็จมาทั้งชีวิต จนลืมไปว่าเราไม่มีความสุขเลยจริงๆ วิธีเยียวยาใจเมื่อติดอยู่ในวงจรของความสำเร็จ หยุดวัดค่าของชีวิตด้วยผลงานเพียงอย่างเดียวก่อนนะคะ ความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้สำเร็จก่อน มันเกิดขึ้นได้ทุกครั้งที่เราทำด้วยใจที่สงบ ลองพักก่อนนะคะ ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะเรารักตัวเอง บางครั้งการหยุดพักไม่ใช่การถอยหลัง แต่มันคือการกลับมามีลมหายใจอย่างมีความหมาย มองความสำเร็จอย่างมีสติด้วยค่ะ ถามตัวเองเสมอว่าสิ่งนี้ทำให้ฉันสุขจริงไหม ทำไมให้ค่อยๆปรับเส้นทางดูนะคะ แทนที่จะฝืนเดินต่อไปในทางที่ใจไม่อยู่ด้วย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าความเพียรที่ไร้สติย่อมนำไปสู่ความทุกข์ไม่ใช่ความสุข เราทำงานหนักได้ แต่ต้องไม่ลืมทำใจให้เบานะคะ เพราะความสำเร็จที่แท้จริงนั้นไม่ใช่การไปถึงจุดสูงสุด แต่คือการอยู่ตรงที่เราอยู่ แล้วใจยังสงบได้ เมื่อเราหยุดฝากความสุขไว้กับเป้าหมายแล้ว เราก็จะเห็นว่าความสุขนั้นอยู่ในระหว่างทางเสมอ อยู่ในรอยยิ้มของเพื่อนร่วมงาน อยู่ในช่วงเวลาที่ได้กินข้าวกับคนที่เรารัก อยู่ในความพยายามที่เราทำดีที่สุดในแต่ละวัน ความสำเร็จทำให้คนยกย่องเรานะคะ แต่ความสงบในใจทำให้เรายกย่องตัวเอง สุดท้ายความสุขไม่ควรเป็นรางวัลหลังความสำเร็จนะคะ แต่ควรเป็นเพื่อนร่วมทางระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ อย่าฝากความสุขไว้กับคำชมหรือตำแหน่ง เพราะเมื่อวันหนึ่งสิ่งเหล่านั้นหายไปแล้ว เราก็ยังจะเหลือตัวของเราที่ยิ้มได้โดยไม่ต้องมีอะไรยืนยัน อย่าให้ชีวิตหมดแรงไปกับการวิ่งหาความสำเร็จมากเกินไปนะคะ จนลืมเรียนรู้วิธีอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข และคืนนี้ขอให้คุณพักนะคะ ไม่ใช่เพราะคุณล้มเหลว แต่เพราะคุณมีคุณค่าพอ แม้ในวันที่ยังไม่สำเร็จอะไรเลยก็ตาม อย่าฝากความสุขไว้กับอดีตหรืออนาคต บางครั้งเราคิดว่าความสุขจะอยู่เมื่อถึงวันนั้น วันที่เรามีพร้อมทุกอย่าง วันที่ชีวิตกลับมาดีเหมือนเดิม หรือวันที่ใครบางคนกลับมา แต่ในความเป็นจริง ความสุขไม่เคยรออยู่ในวันข้างหน้าเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้หลงเหลืออยู่ในวันวาน เพราะถ้าใจของเรายังจมอยู่กับอดีต หรือเฝ้ากังวลกับอนาคต เราก็จะไม่มีวันได้สัมผัสวันนี้อย่างแท้จริงเลย เราฝากความสุขไว้กับอดีตที่ย้อนกลับไปไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปว่าปัจจุบันนี่แหละค่ะ คือของขวัญที่แท้จริง พายเคยเป็นคนที่ยิ้มง่าย แต่ตั้งแต่วันที่เธอเลิกลากับคนรัก รอยยิ้มนั้นก็เหมือนหายไปพร้อมกับเขา ทุกเช้าเธอเปิดรูปเก่าๆในโทรศัพท์ อ่านข้อความเก่าที่เขาเคยส่งมา เธอบอกตัวเองว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะไม่ปล่อยเขาไปเลย แต่ในเวลาเดียวกัน เธอก็เฝ้ารอวันข้างหน้าว่าสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะกลับมาอีกครั้ง หรือใครบางคนอาจจะเข้ามาทำให้เธอมีความสุขเหมือนเดิม จนวันหนึ่งเพื่อนสนิทของเธอพูดว่า พาย เธอกำลังพลาดสิ่งสำคัญอยู่นะ อดีตมันผ่านไปแล้ว อนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่วันนี้เธอยังมีโอกาสที่จะยิ้มได้นะ คำพูดนั้นทำให้พายนิ่งไปนาน และเธอก็เริ่มรู้ว่าความสุขของเธอไม่ได้อยู่ที่เขาเลย แต่มันอยู่ในสิ่งที่เธอมีอยู่ณตอนนี้ เธอเริ่มกลับมาทำในสิ่งที่เคยรัก เธอเริ่มวาดรูปอีกครั้ง เริ่มออกไปเจอแสงแดดยามเช้า เริ่มยิ้มให้กับคนแปลกหน้าระหว่างทาง และเริ่มพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณวันนี้ที่ยังให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่ เธอยังมีความทรงจำนะคะ แต่ความทรงจำนั้นไม่ได้เจ็บอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอไม่ได้อยู่ในวันนั้นแล้ว เธอกลับมาอยู่ตรงนี้อย่างเต็มใจ วิธีเยียวยาใจเมื่อจมอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคต ลองดูนะคะ ยอมรับว่าอดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่เราก็เลือกเรียนรู้จากมันได้ ทุกความเสียใจคือบทเรียนที่ทำให้เราอ่อนโยนขึ้น ไม่ใช่พังลงค่ะ อย่ารอให้อนาคตสมบูรณ์จึงจะเริ่มมีความสุขนะคะ ไม่มีวันไหนเหมาะจะสุขไปกว่าวันนี้อีกแล้ว ฝึกอยู่กับปัจจุบันผ่านสิ่งง่ายๆดูนะคะ ฟังเสียงลมหายใจ เดินช้าๆ มองท้องฟ้า เพราะทุกสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมันเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ ในพระธรรมมีคำสอนว่าอดีตอย่าไปตามคิด อนาคตอย่าเพิ่งคาดหวัง จงอยู่กับปัจจุบันขณะด้วยใจที่รู้ทัน อดีตมีไว้ให้ระลึก อนาคตมีไว้ให้วางแผน แต่ความสุขมีไว้ให้รู้สึกเดี๋ยวนี้ คนที่อยู่กับปัจจุบันได้ เขาจะไม่ทุกข์กับสิ่งที่จากไปแล้วนะคะ และไม่กลัวกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เพราะเขารู้ว่าชีวิตทั้งหมดมีอยู่แค่ในตอนนี้ ไม่ใช่เมื่อวาน แล้วก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ เราจะพลาดความสุขของวันนี้เสมอ ถ้าใจของเรายังเดินทางไปอยู่ในวันอื่นนะคะ สุดท้ายความสุขไม่เคยอยู่ที่เวลาไหนเลย แต่มันอยู่ที่ใจเราเลือกจะอยู่ตรงไหน เมื่อเราเลิกฝากความสุขไว้กับอดีต เราก็จะไม่ต้องร้องไห้กับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้ เมื่อเราเลิกฝากความสุขไว้กับอนาคต เราก็ไม่ต้องกังวลกลัวสิ่งที่ยังมาไม่ถึง วันนี้คือของขวัญนนะคะ และคนที่เห็นค่ามันเท่านั้นที่จะมีความสุขได้จริงๆ คืนนี้ลองวางเรื่องเมื่อวานลง และหยุดคิดถึงวันพรุ่งนี้สักครู่ก่อนนะคะ เพราะความสุขของคุณอยู่ที่ลมหายใจนี้ อยู่ที่ตอนนี้จริงๆ อย่าฝากความสุขไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง ชีวิตคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรามักผูกหัวใจไว้กับสิ่งต่างๆ กับคนที่เรารัก กับสิ่งที่เราครอบครอง กับสถานะ ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ความฝัน แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไปนะคะ คนที่เคยอยู่ก็อาจจะต้องจาก สิ่งที่เคยมีก็อาจต้องหาย แม้แต่หัวใจของเราเองก็ยังเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เรารู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง แต่เราก็เผลอไปฝากความสุขไว้กับมันเสมอ และเมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลง เราก็เหมือนคนที่หล่นหายจากความสุขไปด้วย อิงเคยเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบในสายตาของคนอื่น เธอมีงาน มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกชายตัวน้อยที่เป็นโลกทั้งใบของเธอ จนวันหนึ่งสามีของเธอจากไปอย่างกระทันหัน อิงยืนมองเตียงว่างเปล่าด้วยหัวใจที่ไม่เหลือแรงแม้แต่จะร้องไห้ เธอถามตัวเองซ้ำๆว่าทำไมสิ่งดีๆต้องจากไป ทำไมความสุขถึงไม่อยู่กับเรานานกว่านี้ ในเดือนแรกๆเธอแทบไม่พูดกับใคร เธอไม่รู้จะยิ้มยังไงในเมื่อโลกทั้งใบพังไปแล้ว จนวันหนึ่งขณะที่เธอพาลูกชายไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ลูกเธอพูดขึ้นมาว่า แม่ครับ ฟ้าสวยจังเลย อิงเงยหน้ามองตาม ฟ้าในวันนั้นไม่ได้ต่างจากทุกวัน แต่เธอเพิ่งมองเห็นมันอีกครั้ง เธอเริ่มรู้ว่าฟ้ายังอยู่ ลมหายใจก็ยังอยู่ และความสุขไม่จำเป็นต้องมาพร้อมกับความสมบูรณ์ วันหนึ่งเธอไปนั่งที่วัด พระรูปหนึ่งพูดกับเธอเบาๆว่า สิ่งที่เรารักย่อมต้องจากไป เพราะความไม่เที่ยงไม่ใช่สิ่งโหดร้าย แต่มันคือธรรมดาของโลกที่เตือนให้เรารู้ว่าวันหนึ่งต้องวาง หลังจากนั้นอิงก็เริ่มเข้าใจว่าเธอไม่จำเป็นต้องลืมคนที่จากไป แต่เธอเพียงต้องเรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ยึด วิธีเยียวยาใจเมื่อสิ่งที่เรารักเปลี่ยนไป ยอมรับความไม่เที่ยงด้วยหัวใจที่อ่อนโยนนะคะ ทุกการสูญเสียไม่ได้มาเพื่อพรากเรา แต่มาเพื่อสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่เคยมี ฝึกวางไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเข้าใจ การวางคือการคืนอิสระให้ทั้งตัวเราและสิ่งที่เรารัก อยู่กับสิ่งที่ยังมีในตอนนี้นะคะ เพราะแม้บางอย่างจะหายไป แต่ชีวิตก็ยังเดินต่อได้เสมอ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ทุกสิ่งล้วนไม่ใช่ของเรา คำสอนนี้ไม่ได้ให้เราหมดรักนะคะ แต่ให้เรารู้จักรักโดยไม่ยึด เรายังรักได้ ยังผูกพันได้ แต่ต้องรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการครอบครอง แต่มันเกิดจากใจที่ยอมรับว่าสิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงได้เสมอ เพราะความสุขที่ฝากไว้กับสิ่งที่ไม่เที่ยง ย่อมสั่นคลอนได้เสมอ แต่ความสุขที่เกิดจากใจที่เข้าใจความไม่เที่ยงนั้น จะมั่นคงแล้วก็สงบอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่แน่นอนที่สุดในชีวิตคือความไม่แน่นอนนะคะ และเมื่อเราเข้าใจมัน ใจของเราก็จะเบาแล้วก็เป็นอิสระ อย่าฝากความสุขไว้ที่ใคร คือการเดินทางกลับมาหาใจของเราเอง เราผ่านตอนของความรัก ผ่านตอนของความสำเร็จ ผ่านการเรียนรู้จากอดีต อนาคต แล้วก็ความสมบูรณ์แบบ และสุดท้ายเราก็มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องสมบูรณ์ แค่ใจเราเข้าใจความไม่เที่ยง ใจก็จะสงบเอง คืนนี้ขอให้คุณวางทุกสิ่งไว้ข้างๆก่อนนะคะ แล้วนั่งอยู่กับความเงียบอย่างอ่อนโยน เพราะในความเงียบนั้น คุณอาจจะได้ยินเสียงความสุขอีกครั้ง เสียงที่ไม่ต้องมาจากใครเลย เราใช้เวลาครึ่งชีวิตตามหาความสุขจากคนอื่น จากความรัก จากความสำเร็จ จากอดีตที่ผ่านไป และอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ เพื่อหวังว่าวันหนึ่งจะได้มีความสุขอย่างที่ฝันไว้ แต่สุดท้ายแล้วเราก็พบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่เคยซ่อนอยู่ที่ปลายทางนะคะ ไม่เคยอยู่ในคำชมหรือในอ้อมแขนของใครเลย แต่มันอยู่ตรงนี้ อยู่ในใจที่ยอมรับว่าชีวิตไม่ต้องดีพร้อมทุกวัน ไม่ต้องมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา และไม่ต้องรออะไรอีกต่อไป ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่เที่ยงนะคะ ทั้งคนที่เคยรัก ทั้งสิ่งที่เคยมี แต่ความสงบในใจเรานั้นสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ตราบใดที่เรายังไม่ลืมกลับมาหายใจให้ตัวเอง เพราะเมื่อเราหยุดฝากความสุขไว้กับใครแล้ว เราก็จะได้คืนมันกลับมาไว้ในมือของเราอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่กับเราได้ตลอดไป แต่เราอยู่กับตัวเองได้เสมอ อย่ากลัววันที่ต้องอยู่คนเดียวนะคะ อย่ากลัววันที่ชีวิตไม่สมบูรณ์ เพราะในวันที่เราได้เรียนรู้ เราก็จะยิ้มให้กับตัวเองได้ นั่นล่ะค่ะ คือวันที่เราพบว่าความสุขที่ไม่ต้องพึ่งใคร ขอให้คุณรักตัวเองอย่างเข้าใจนะคะ ให้อภัยสิ่งที่พลาด และขอบคุณตัวเองที่ยังไม่หยุดพยายามจะมีความสุข และคืนนี้ขอให้คุณหลับอย่างใจที่เบา และตื่นขึ้นมาพร้อมเช้าวันใหม่ ที่ความสุขไม่ได้อยู่ที่ใครนะคะ แต่อยู่ที่หัวใจของคุณเอง